เด้อ พุ้นเบิ่งข้าวงามบ่พุ้น งามบ่ข้าว เอ้ย ข้าวกำลังงาม เห็นบ่ น้ำกะหลาย เออ ฝนก็ตกแฮงคัก ถ้าหยุดหยุดมื้อใดก็บ่หยุดจักเทื่อฝน เออ ข้าวกำลังงามเลย แดดกระต่ายอยู่ข้าว ถือกล้องพร้อมพู้นแล้ว เอ๊ะ เขาใส่ปุ๋ยตินี่ น้ำแดดกระต่ายหั่น มันเข้ากันนี่ เอ๊ะ เบิ่ง เบิ่งหนทางกระตื้น เอ๊ะ ข้าวกำลังงามแล้ว ข้าวกำลังงามคักเด้อ เบิ่ง ทางพุ้นก็งาม ปลาออกสาเบิดแล้ว เบิ่ง ข้าวกำลังสิงาม มานาอีกแล้ว ฝนกะรินแซงแซะแซงแซะ เอ๊ะ มันข้าวหนาพอดีเลยว่ะ เบิ่ง เบิ่งน้ำไหลชวกชวกชวกลง เอ้ย งามเหมือนจังใดนี่ งามมาที่ดอก เฮ้ย ข้าวงามคักงามแน่ ข้าวบ่ขาดน้ำมาแล้ว ข้าวบ่ขาดน้ำก็งามคัก เบิ่งข้าว ข้าวพันธุ์เตี้ย เบิ่งข้าวพันธุ์สูงนี่นี่ ตั้งกินกัน ข้าวพันธุ์เตี้ยเด้อ มันเสียงมันเตี้ย แต่กระต่ายอยู่ เคยเห็น เฮ้ย เบิ่ง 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 มันถอกแกนี่ก็งามหั่น เออ เออ แผะ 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 เอ้ย เบิ่งเขาดู เอ้ย แล้วก็ตายดีคักว่ะ น้ำกะหลาย เสียงน้ำจวกจากจวกจากอยู่นี่ เอ้ย อย่างงาม เขาตัดหญ้าใหม่ก็ดี เอ้ย เบิ่งเขาไฮ่นี่
งามเนาะ
อู้ย เขาไฮ่นี่งามคักงามแน่ เบิ่งหญ้าก็บ่มี เอ้ย แข็งโกโก้อยู่ กำลังแตกกอตัวนี้ เขาหว่านเด้นี่ บ่แม่นเขาดำ เขาหว่านเอา ป๊าด เขาไฮ่นี่แหม มันจะได้เมียไปยามเกี่ยวไง เอ้ย มึง แหน่ หญ้าบ่มีจักเม็ดเลย เขาไฮ่นี่งามคัก นี่เบิ่ง
น้ำวันลงอีกเบิด
เอ๊ะ คันแทก็ขาด น้ำไหลจวกจากจวกจากอยู่เฮ้ย เฮ้ย ไฮ่นี่ก็งาม ข้าวอย่างงามเลย แม่ หญ้าบ่มีพอเส้นเลย โธ่ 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 หญ้าเส้นเดียวก็บ่มีเลยนี่ งามคัก เบิ่ง เบิ่งเป็นน้ำปูดปาดปูดปาดอยู่ สวย แหม รถลงมาบ่ได้เลย มันมาติดแท้ๆ แล้ว รถใหญ่ รถเที่ยงอีก มันสิลงยากนี่